บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกัน ประจำวันที่18เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง จิ้งจอกตัวเล็ก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม เพลงซาโลมอนบทที่2ข้อที่3ถึงข้อ15นะครับ พระธรรมเพลงซาโลมอนบทที่2ข้อที่3ถึงข้อ15ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ต้นท้อขึ้นอยู่กลางต้นไม้ป่าอย่างไร ที่รักของดิฉันก็อยู่ท่ามกลางชายหนุ่มอื่นๆอย่างนั้น ดิฉันอยากนั่งอยู่ใต้ร่มของเขา และผลของเขา ดิฉันได้ลิ้มรสหวาน เขาได้พาดิฉัน ให้เข้าในอาคารเลี้ยง และธงสำคัญของเขาซึ่งห้อยอยู่เหนือดิฉันนั้นคือความรัก จงชูกำลังของดิฉัน ด้วยขนมองุ่นแห้ง ขอทำให้ดิฉันชื่นใจด้วยผลลูกท้อเพราะดิฉันป่วยเป็นโรครัก ขอแขนซ้ายของเขาซ่อนใต้ศีรษะของดิฉันไว้ และแขนขวาของเขาสอดกอดดิฉันไว้ โอ้ เหล่าสตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย ดิฉันขอให้เธอทั้งหลายสาบานต่อละมั่ง หรือกวางตัวเมียในทุ่งว่า เธอทั้งหลายจะไม่เร้า หรือจะไม่ปลุกความรักให้ตื่นกระตือขึ้น จนกว่าความรักจะจุใจแล้ว แน่เสียงที่รักของดิฉัน ดูเถิดเขามาแล้วกำลังเต้นโลดอยู่บนภูเขา กำลังกระโดดอยู่บนเนินเขา ที่รักของดิฉันเป็นดุจดังละมั่ง หรือดุจดังกวางหนุ่ม ดูเถิดเขากำลังยืน อยู่ที่ข้างหลังกำแพงของเรา เขาชะโงกหน้าต่างเข้ามา เขาสอดมองดูทางตาข่าย ที่รักของดิฉันได้เอ่ยปากพูดกับดิฉันว่า ที่รักของฉันเอ๋ย เธอจงลุกขึ้นเถอะ คนสวยงามของฉันเอ๋ย จงมาเถิด ด้วยว่านี่แน่ ฤดูหนาวล่วงไปแล้วและฝนก็วายแล้ว ดอกไม้ต่างๆนานากำลังปรากฏบนพื้นแผ่นดิน เวลาสำหรับวิหกร้องเพลงมาถึงแล้ว และเสียงขู่ของนกเขาก็ได้ยินอยู่ในแผ่นดินของเรา ต้นมะเดื่อกำลังบ่มผลดิบให้สุก และเถาองุ่นมีดอกบานอยู่ มันส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ที่รักของฉันเอ๋ยจงลุกขึ้นเถอะ คนสวยงามของฉันเอ๋ย จงมาเถิด โอ้ แม่นกเขาของฉันเอ๋ย แม่นกตัวที่อยู่ซอกผา ในซุ้มลับแห่งเขาชัน ขอให้ฉันได้ชมรูปโฉมของเธอหน่อยเถอะขอให้ฉันได้ยินสำเนียงของเธอหน่อย ด้วยว่าน้ำเสียงของเธอก็หวานและรูปโฉมของเธอก็งามวิไล จงจับสุนัขจิ้งจอกมาให้เรา คือสุนัขจิ้งจอกตัวเล็ก ที่ทำลายสวนองุ่นเพราะว่าสวนองุ่นของเรากำลังมีดอกแล้ว คุณผู้ฟังครับ นักบินคนหนึ่ง ได้ใส่แก้วชาลงไปที่วางแก้วไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงวางไว้บนแผงควบคุมตรงกลาง เมื่อเครื่องบินตกหลุมอากาศ น้ำชาจึงหกใส่แผงควบคุมแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์ดับ เที่ยวบินนั้นถูกเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็ลงจอดอย่างปลอดภัยในที่สุด แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกครั้งกับลูกเรือของสายการบินอื่นในเวลา2 เดือนต่อมา บริษัทผู้ผลิตจึงตระหนักว่ามีปัญหาเครื่องบินมีราคา300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่กลับมีที่วางแก้วเล็กเกินไป การละเลยที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยนี้นำไปสู่ช่วงเวลาที่เจ็บปวดใจ คุณผู้ฟังครับ รายละเอียดเล็กๆสามารถที่จะทำลายแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ดังนั้นชายในบทเพลงโซโลมอนจึงเรียกร้องให้คนรักจับสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กที่ทำลายสวนองุ่นแห่งความรักของพวกเขา นะครับ ท่านเคยเห็นว่ามีสุนัขจิ้งจอกปีนข้ามกำแพงแล้วก็ขุดคุ้ยเพื่อหาองุ่น การจับพวกมันทำได้ยาก เพราะพวกมันก็จะพุ่งเข้าไปในสวนองุ่นแล้วก็หายไปในความมืด แต่จะละเลยพวกมันก็ไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ สิ่งใดที่คุกคามความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดของคุณ นะครับอาจจะไม่ใช่การทำความผิดใหญ่โต แต่เป็นสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กๆอาจจะเป็นคำพูดบางคำในบางเวลาที่คอยขุดรากถอนโคนความรักของคุณ นะครับหรือจะเป็นความผิดเล็กน้อยที่สะสมขึ้น ทำให้มิตรภาพที่เคยเบ่งบานหรือว่าชีวิตแต่งงานที่เคยดูดดื่มอาจจะตกอยู่ในภาวะวิกฤตก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับ ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดช่วยเรา สามารถจับสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กเหล่านั้นด้วยเถิด ให้เราทูลขอและยอมให้อภัย และก็บำรุงเลี้ยงต้นองุ่นของเราในดินแห่งการแสดงความห่วงใยในขณะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่เราต้องการนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า สุนัขจิ้งจอกตัวเล็กซึ่งเป็นภาพเปรียบเทียบถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาใดบ้างที่กำลังทำลายความสัมพันธ์ใกล้ชิดของคุณ นะครับและคุณจะทำสิ่งใดเพื่อแสวงหาการอภัยและการเริ่มต้นใหม่ในพระคริสต์ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ความรักอันอัศจรรย์ของพระองค์หลั่งไหลผ่านชีวิตของข้าพระองค์ และขอทรงโปรดที่ข้าพระองค์ จะมีชัยชนะเหนือปัญหาเล็กๆและไม่ปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้นจะมาทำลายความสัมพันธ์ชีวิตความรักในครอบครัว หรือความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้คนที่อยู่รอบตัว จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ